หวัดดีพี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวา หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกๆคนเลยพี่น้องเนาะที่แวะเวียนเข้ามาพี่น้องนะไทบ้านท่ายมก็ขอสวัสดี ทักทายทุกคนพี่น้อง ช่วงนี้ฤดูนี้พี่น้องเนาะเป็นฤดูกาลเข้าพรรษาพี่น้อง เป็นฤดูกาลเข้าพรรษา แล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็ จำวัดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็จำวัดจำว่าพี่น้องเนาะเป็นช่วงเข้าพรรษา เป็นช่วงฤดูฝนพี่น้อง แล้วก็ฤดูกาลเข้าพรรษาเนาะ หลายๆคนก็ตั้งเป้าพี่น้อง <laughs> หลายๆคนก็ตั้งเป้าว่าเข้าพรรษานี่สิหยุดดื่มหยุดดื่มหยุดกินนะ ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยหลายๆคนก็ตั้งเป้าว่าสิหยุดดื่มนะสัก3 เดือนเท่านั้นว่า ดีพี่น้องนะดีดีดีนะ ดีหลายๆอย่างพี่น้องดีกับสุขภาพดีกับเงินในกระเป๋าพร้อมพี่น้องนะดีกับครอบครัวนํพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขาหยุดดื่มไปได้3 เดือนก็ถือว่าดีนะพี่น้องนะ แต่ว่า ในความคิดของผมพี่น้องเนาะ <laughs> คือบ่หยุดดื่มช่วงออกพรรษาพี่น้องเนาะช่วงออกพรรษานี่กินรถ <laughs> เนี่ยช่วงออกพรรษานี่กินเลย พุ่นเอาไปหยุดเอาช่วงออกพรรษาพุ่นเนาะอีหลีพี่น้องนะ เพราะว่า <laughs> ช่วงออกพรรษาน่ะมันหลายเดือนเด้พี่น้อง เข้าพรรษาแค่3 เดือนพี่น้อง แต่ว่าออกพรรษาเท่าใดล่ะพี่น้องว่ามัน 8-9 เดือนพุ่นบ่แม่นบ่ล่ะ <laughs> คือบ่ไปหยุดเอาช่วงออกพรรษาพุ่นเนาะ ช่วงออกพรรษานี่กินเลยนะ ไปออกพรรษาพุ่นออกพรรษายามนี้เฮาหยุดยามนั้นพี่น้องเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดคือหมู่เนาะ <laughs> เฮามองกลับด้านมาพี่น้องมองกลับด้านมาเฮามองอีกกลับด้านเฮามองไปอีกด้านนึงพี่น้องนะ มันจะดีเด้ผมว่าน่ะ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาแม่นบ่ล่ะหมู่เขาหยุด แต่เฮากินพี่น้องมันก็สิบ่เปียงเพราะว่าบ่มีหมู่มากินนำ <laughs> แม่นบ่ครับ บ่มีหมู่มากินนำมันบ่ได้เปียง บัดนี้พอช่วงออกพรรษาปึ๊บเฮาหยุดเลย เฮาหยุดบัดนี้หลายๆคนเขาเจ้าสิหันมาดื่มเด้บัดนี้เพราะว่าออกพรรษาแล้วแม่นบ่ล่ะ บัดนี้คันเขาหมู่ฮู้จักว่าเฮาหยุดดื่มช่วงออกพรรษาหมู่ก็จะบ่ได้ไปหาเฮาเด้ เฮาก็จะบ่ได้ไปหาหมู่ มันก็จะบ่ได้เปียงอีกพี่น้องเห็นบ่ ได้ประโยชน์แล้วเด้สองอย่างเลยเด้ <laughs> ออกพรรษาเฮากินผู้เดียวแม่นบ่ล่ะออกพรรษาเฮาบ่ไปกินนำหมู่หมู่ก็บ่ไปหาเฮาเพราะว่าเขารู้ว่าเฮาหยุด ถ้า พี่น้องหยุดออกพรรษาพี่น้องหยุดออกช่วงออกพรรษาเนี่ยได้ 8-9 เดือนนะพี่น้อง บ่แม่นหยุดซื่อๆพี่น้องนะบ่แม่นหยุดซื่อๆ <laughs> พี่น้องที่สามารถเลิกไปได้เลยอีหลีพี่น้องปีเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องที่สามารถเลิกไปได้เลย นะ ดีก็จะมาผ่อนระยะ3 เดือนพี่น้องแม่นบ่ล่ะ การทำบุญพี่น้องการทำบุญนะบ่แม่นสิได้บุญแต่เฉพาะวันเข้าพรรษาดอกพี่น้องนะเฮ็ดยามใดเฮาก็ได้บุญยามนั้นล่ะพี่น้องขอแต่เฮ็ดบุญเนาะ <laughs> แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเจ้าของนำเด้อเนาะพี่น้องลองมองกับด้านเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ลองมองกับด้านลองเบิ่งนะ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดคือหมู่ดอกพี่น้อง <laughs> นะบ่จำเป็นต้องเฮ็ดคือหมู่นะเฮ็ดแปลกๆแบกแนวของหมู่ดูแม่นบ่ล่ะ ช่วงเขาหยุดเขากิน <laughs> ช่วงเขากินเขาหยุดเพราะว่ามันหลายเดือนกว่ากันแม่นบ่กันยังมาหยุดยังซ้ำ3 เดือนก็ได้หยุดแม่นบ่พี่น้องหยุดพอดมองได้หลายเดือนพุ่นน่ะเนาะ <laughs> ก็ดีใจนำนะพี่น้องนะ ถึงว่าจะได้ 3 เดือนได้10 มื้อได้5 มื้อก็ดีเหมือนนั่นล่ะพี่น้องนะได้มีเหมือนนั่นละนะก็เว้าไปซื้อพี่น้องนะ เขาก็มองไปอีกด้านนึงก็ซื้อดอก บางเทื่อในมุมมืดมันอาจจะมีมุมสว่างอยู่พี่น้องนะในมุมสว่างมันอาจจะมีมุมมืดของมันอยู่แม่นบ่ล่ะแต่ละมิติแม่นบ่ <laughs> ต้องมองแปลกๆหมู่เราเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เวลาช่วงเขาพรรษานี่หลายคนก็ เริ่มทำบุญพี่น้องนะทยอยทำบุญแต่ว่าการทำบุญนะในความคิดผมนี่ผมว่า เฮ็ดย่ำใดผมว่ามันก็ได้บุญย่ำนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะบ่จำเป็นแต่ที่มันเข้าพรรษาดอกบ่ว่าแต่สิเป็นช่วงฤดูกาลเข้าพรรษาดอกพี่น้องเนาะเฮ็ดมื้อใดเฮาก็จะได้บุญมื้อนั้นเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดแล้วจิตใจเฮาบริสุทธิ์แม่นบ่ <laughs> บ่จำเป็นแต่ที่มาที่ช่วงเข้าพรรษาดอกพี่น้องช่วงไหนก็ได้บุญย่ำนั่นแหละขอแต่ให้เฮาสะดวก ให้เฮาสะดวกให้เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจพี่น้องนะ แต่ว่าก็ ก่อนสิออกไปทำบุญนอกบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเฮาสิออกไปทำบุญนอกบ้าน อยากให้เฮาแวะ หันกลับมาเบิ่งในบ้านเฮาซะก่อนพี่น้อง แวะมาเบิ่งในบ้านเฮาซะก่อนว่าเทวดาในบ้านเฮาน่ะ ได้กินอิ่มบ่เทวดาเฮาอยู่ในบ้านน่ะ อยู่ดีมีสุขบ่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเทวดาในบ้านเฮานี่สำคัญที่สุดพี่น้องนะ เพิ่นเอิ้นว่าอรหันต์ประจำบ้านเฮาพี่น้องอีหลี นะแม่นเฮาสิเฮ็ดบุญ9วัดเฮ็ดบุญ10วัด ก็บ่ได้บุญทอเฮาเฮ็ดกับเทวดาในบ้านเฮาดอกพี่น้องนะ บางคนอาจจะบ่รู้จักบางคนอาจจะบ่เข้าใจเนาะเฮ็ดแล้วมื้อเช้านี่ก็ไหว้เทวดาแล้วเอาของขึ้นหิ้งให้พระแล้ววัดว่าแม่นพี่น้องเนาะ <laughs> เทวดาหรือว่าพระอรหันต์ในบ้านเฮานั่นก็คือพ่อกับแม่เฮาพี่น้อง คือพ่อกับแม่เฮาพี่น้องนะในช่วงที่เพิ่นมีชีวิตอยู่นี่แหละพี่น้อง ในช่วงที่เพิ่นอยู่กับเฮาอยู่นี่เฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขพี่น้องอยากหยังหาให้เพิ่นกินพี่น้อง นะ อยากหยังเฮาหาให้เพิ่นกินพี่น้อง พยายามหา ความสุขให้เพิ่นพี่น้องช่วงที่เพิ่นอยู่กับเฮาพี่น้องนะ ก่อนเฮาสิบ่มีโอกาสพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดมีโอกาส ก็ผมก็อยาก ให้ดูแลเพิ่นดีๆพี่น้องให้ดูแลเพิ่นดีๆนะ เฮาฮักลูกเฮาแบบใดเพิ่นก็ฮักเฮาคือบ่ต่างกันพี่น้องนะแต่กี้ผมบ่เข้าใจกันพี่น้องอีหลี ในสายตาคือยังในสายตาเฮาเนี่ยแหละพี่น้องนะ แม่นลูกสิใหญ่ปานใดในสายตาเฮาเฮาก็ยังเป็นห่วงอยู่คือเก่า ในสายตาเฮาเฮาก็ยังเป็นห่วงในสายตาเฮาเขาก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่พี่น้อง เพิ่นก็คือกันพี่น้องเพิ่นก็มองเฮาคือเฮามองลูกเฮาล่ะพี่น้อง นะ เพิ่นก็สิเบิ่งเฮาคือเฮาเบิ่งลูกเฮาพี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเฮาคือกัน ที่เพิ่นถามดูๆสอดูๆเพราะเพิ่นเป็นห่วงพี่น้องนะทั้งๆที่เฮาก็รู้ตัวแล้วว่าเฮาก็เฒ่าแล้วนี่นะ <laughs> แต่เพิ่นก็ยังเป็นห่วงเฮาอยู่เพราะว่าในสายตาเฮาเฮาก็ยังเป็นเด็กน้อยในสายตาของเพิ่นอยู่พี่น้อง คือเฮามองลูกเฮาเนี่ยแหละพี่น้องนะบางคนน่ะใหญ่แล้วแต่เฮาก็ยังอดเป็นห่วงบ่ได้ เพราะว่าในสายตาเฮาเด็กเขาก็ยังเป็นเด็กน้อยในสายตาของเฮาอยู่พี่น้อง แม่นว่าพี่น้องว่าเอา เพราะฉะนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นในเมื่อเฮามีโอกาสอยู่ ยังเมื่อเทวดาในบ้านของเฮาเพิ่นยังอยู่กับเฮาอยู่พี่น้องเนาะก็อยากให้พี่น้อง ให้ความสำคัญเนาะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องให้ความสำคัญ พรอีหยังก็ตามพี่น้องพรอีหยังก็ตามบ่ประเสริฐเท่าพรที่ออกจากปากพ่อปากแม่พี่น้องนะ พรที่ออกจากปากพ่อปากแม่เนี่ยเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดพี่น้อง แล้วบาปกรรมหลายที่สุดก็คือบาปกรรมการเฮ็ดกับพ่อกับแม่พี่น้องนะ นี่ ถึงแม้ว่าเฮาบ่ฮู้หรอกว่าสิได้ตกนรกหรือว่าขึ้นสวรรค์แต่ว่าบาปในใจเฮานะมันยังค้างคาในใจเฮาอยู่ตลอดพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องดูแลพี่น้องดูแลพระในบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ก่อนเฮาสิไป ทำบุญวัดอื่นพี่น้องนะ ทำบุญในบ้านเฮาซะก่อนพี่น้อง ทำบุญในบ้านเฮาดูแลพระในบ้านเฮาซะก่อนเนาะ คันบ่ซั่น มันก็สิเป็นตาบาปอยู่ในใจเฮานั่นล่ะพี่น้อง <laughs> นะ เราเป็นยังไงพี่น้อง ได้เข้าไปซื้อบัตรซื้อปี้ซอยน้องคำหล้าเข้าไปพี่น้อง ก็ใกล้เข้ามาทุกมื้อทุกมื้อแล้วนะพี่น้องเนาะ น้องคำหล้าเป็ดน้อยนี่ครับ <laughs> เป็นนักร้องสายบุญพี่น้องนะน้องเขาเป็นนักร้องสายบุญนะ เพราะว่าตลอดระยะเวลา1 ปีปีกว่าๆ <laughs> ปีกว่าๆปีนิดๆที่เฮาติดตามน้องเขามานะเฮาก็ได้เห็นหลายหลายอย่างนะ บทพิสูจน์ ชีวิตหนักๆนะบทพิสูจน์ชีวิตหนักๆนะน้องก็ได้ผ่านมาพี่น้องเป็นบทหนักเลยละบทเรียนบทพิสูจน์หนักๆน้องก็ผ่านมา <laughs> บ่รู้จะว่ากี่ครั้งหรือว่าจักกี่รอบพี่น้อง น้องก็ก้าวผ่านมาได้พี่น้องก้าวผ่านมาได้นะ นั่นก็เพราะว่าบุญกุศลพี่น้องบุญกุศลที่น้องสร้างสะสมมา น้องบ่ได้หายไปครับหายไปพี่น้องนะต่างครับนักร้องหลายๆคนคือกันพี่น้องนะ บางคนเจอนักๆแบบน้องคำหล้าเขาเนี่ยหายไปเลยพี่น้องอีหลี คือหายไปเลยนะ บ่มี FC ที่มาคอยตามแบบนี้นะแต่น้องคำหล้านี่ FC บ่ได้หายพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะเจอนักๆมานี่บ่รู้จักกี่รอบกี่ครั้งกี่หน นะ FC ก็อยู่ข้างๆน้องคือเขา บ่หนีไปไสพี่น้องบ่หนีไปไส FC ก็อยู่ข้างๆคือเขา ฮักน้องหลายก็เขาซ้ำเพื่อนๆนะพี่น้อง <laughs> นั่นก็เพราะว่าบุญกุศลที่น้องสร้างสะสมมาพี่น้อง บุญกุศลที่น้องสะสมมานะก็ อยากให้น้องเขา เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องนะเพราะว่ามันสิเป็นมหากุศลให้กับตัวเจ้าของกันล่ะ คนเฮาคันมันหมดบุญเก่าแล้วบุญใหม่บ่สร้างพี่น้องหมดบุญใหม่บุญเก่าบ่สร้าง พี่น้องเคยสังเกตน้ำในโอ่งบ่พี่น้อง เฮามีแต่ตักใส่ตักใส่ตักใส่ตักกินแม่นบ่แต่ว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดเฮาบ่เคยเอาน้ำ มาเทลงโอ่งเด้อพี่น้อง ท่านโดดน้ำมันก็แห้งพี่น้องบุญบาปก็บ่ต่างกันพี่น้อง นะ เฮามีแต่ใส่บุญเก่าใส่บุญเก่าบุญใหม่เฮาบ่เคยสะสมพี่น้อง จักมื้อหนึ่งมันก็แห้งโอ่งพี่น้องถ้ามันแห้งโอ่งขึ้นมาแล้วมัน เราเสียมาใส่บัดนี้พี่น้องเสียเฮาจะมาตักใส่มันบ่เต็มง่ายเด้บัดนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องเอากินมื้อนี้มื้ออื่นเฮาก็ตักใส่แม่นบ่ล่ะ หรือว่ามื้ออื่นมื้อเฮาตักใส่ตักใส่เพิ่มไว้หรือว่าเฮากินเฮาใส่เฮาก็ตักเพิ่มไว้ นั่นแหละพี่น้อง บ่ต่างกันกับการทำบุญพี่น้องนะ เฮาใส่ชีวิตไปมื้อนี้มื้ออื่นถ้าเฮามีโอกาสเฮาก็ทำบุญ ทำบุญตักบาตร นะมีโอกาสเฮาก็ไปวัด หรือว่าบ่มีโอกาสก็ให้อาหารสัตว์อาหารแมวอาหารหมาจรจัด ให้ความช่วยเหลือกับสัตว์เพื่อนร่วมโลกมันก็เป็นบุญคือกันพี่น้องซอยให้คนอื่นเขาอิ่มซอยให้คนอื่นเขามีความสุข นั่นคือบุญพี่น้องนะ บ่จำเป็นถ้าว่าเฮาจะต้องไปวัดไปว่าตลอดพี่น้องนะถ้าเฮาบ่มีเวลา มีพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นผ่านมาหรือว่าเฮาผ่านไปเห็นเฮาก็ สามารถทำบุญได้พี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าลืมก็ไปซื้อบัตรซื้อปี้ซอยน้องเขาลาเขาแน่พี่น้องเนาะใกล้เขามาแล้วพี่น้องใกล้เขามาแล้วนะยอดบัตรยอดปี้ก็ ก็หลายพอสมควรแล้วพี่น้องแต่ก็อยากให้มัน หลายขึ้นไปอีกพี่น้องนะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆกับทีมงานเพิ่นพี่น้องเนาะเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมไปให้กำลังใจกันเนาะ เอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ไทบ้านท่ายมก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อขอให้อยู่ดีกินแซ่บอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนขอให้เงินไหลกองทองก็ไหลมาเด้อพี่น้องเด้อเงินไหลกองทองไหลมา ที่สำคัญฝากแน่พี่น้องฝากเข้าไปซับค่าซับตะไคร้ให้นำแน่พี่น้องเด้อ <laughs> ฝากกดติดตามนำแน่พี่น้องเนาะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งพี่น้องสำบายดีพี่น้องสำบายดี สวัสดีครับจังไงพ้อกันไหมพี่น้องจังไงพ้อกันไหม